ก็
ทีวีดิจิตอลวันนี้
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการที่กสทชเนี่ย
สุดท้าย ครับ
จะบอกให้ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลซึ่งมีอยู่ 24 ช่องแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นภาคเอกชนช่องเอกชน
อ่า
10 กว่าช่องเนี่ย
อืม
ให้ไปยื่นบอกว่าไม่เอาละไม่ทำละคืนช่องดีกว่า
คืนใบอนุญาต
ไม่ไหว
อ่า
ก็ปรากฏว่าเดี๋ยววันนี้เรามีนักข่าวเดี๋ยวเราคุยกับนักข่าววันนี้บรรยากาศเป็นไงเขาให้เวลาถึงแค่
อ่า
4 โมงเย็นนะพี่ชาย
ตามเวลาราชการ
แล้วเห็นว่าจะมีสักประมาณ
อ่า
5-6 ช่องเนี่ย
อ่า
ที่เขาจะคืนอยู่แต่วันนี้รู้สึกว่า
ฮะ และแน่แน่แล้วแหละสปริงนิว
แน่ๆแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็
บอร์ดบริษัท
ทางบอร์ดบริษัทของสปริงนิวก็คือบริษัท New Network Corporation จำกัดมหาชนเนี่ยแจ้งว่าการประชุมบอร์ดเมื่อวันที่
อ่า
9 เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า มีอนุมัติ
มีมติอนุมัติให้บริษัทสปริงนิวเทเลวิชั่นจำกัดซึ่งเป็นบริษัทลูกเขาบริษัทย่อยเขาเนี่ย
ครับ
คืนใบอนุญาตความถี่ช่องสปริงนิวได้เลย
อ่า
พอคืนไปเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาควรจะรับคืนมาคือค่าเยียวยาทั้งสิ้นก็คือ
ครับ
949 ล้านบาท
อ่า
ประมาณนี้ก็แยกเป็นเงินสดจากกสช730
อ่า
ล้าน
ครับ
แล้วค่าใบอนุญาตงวดที่ 6 ที่ไม่ต้องชำระอีกประมาณ
ร้อยกว่าล้าน
219 ล้านบาท
อืมอืม
ไอ้ผลเขาบอกว่าจะมีผลประมาณ 60-90 วันอ่ะเดี๋ยวเรามา
นักข่าวเราอยู่ในสายแล้วคุณกัญญาณัฐบุตรดีผู้สื่อข่าว
ครับผมโอเคครับ ไอทีของเราพี่
ครับอยู่กับสตชฮะครับสวัสดีครับคุณกัญญาณัฐครับ
ค่ะสวัสดีพิธีกรทั้งสามค่ะ
ครับครับผม
วันนี้เป็นไงครับความคืบหน้าเรื่องการยื่นขอคืนใบอนุญาต
การขอคืนวันนี้ก็เท่าที่ทราบตอนเช้าก็คือมีช่องสปริงนิวอย่างที่ท่านพูดไปนะคะ ว่าแจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าจะคืน แล้วก็ที่เห็นก็จะมีคุณฉายเครือเนชั่นเดินทางมา แต่ว่ายังไม่ยื่นว่าจะยังไม่แจ้งว่าเป็นทางการว่าจะยื่นหรือไม่ยื่นนะคะ
คือเนชั่นเหรอครับผม
เพียงแต่แกบอกว่า
คือ
มีในเครือของเนชั่นนะคะ
คุณฉายบุญนาค
อ๋อครับผม
ช่องวอนช่อง ช่องนิว26
ครับผม
อะไรประมาณนี้แต่แกก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะยืนยันว่าจะคืนหรือไม่คืนกันรอดูเวลาตอนเย็นอีกทีอะค่ะ
ครับผม เอ๊ะแล้วข่าวที่คาดการณ์กันไว้ว่าจะมีประมาณสักกี่ช่องครับ
ก็ตอนนี้ ประมาณเท่าที่คุยกันนะคะไม่เป็นทางการก็6-7ช่องประมาณนี้ค่ะประมาณ 7ช่องเท่าที่
โอ้
อืม
คุยนะคะต้องรอตอนเย็นอีกทีนึงอะค่ะว่าจะยังไงอะค่ะ
อืม เย็นนี้จะสรุป final ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะวันนี้ต้องรอเวลาราชการคือ
อืม
16.30 น.ค่ะ
อ่า
แล้วเงื่อนไขของการคืนเงินเยียวยาครับที่กสชเขาตั้งเงื่อนไขไว้นะฮะ
ว่า ค่ะ ตั้งสุดก็คือถ้าวันนี้ถ้าสรุปแล้วว่าถ้าจะคืนก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจทีหลังได้แล้วก็ภายหลังจากนั้นก็คือพอวันนี้
อืม
ยืนยันว่าจะคืนนะคะ
ครับ
ก็จะต้องส่ง รายละเอียด ในการคืนแล้วก็เรื่องของการคำนวณสูตรเงินที่กสทช.เขาคำนวณให้อะค่ะ
ครับ ครับ
อืม
แบ่งเป็น2ส่วนอย่าง2ส่วนอย่างที่บอกนะคะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปแล้วงวดที่1ถึงงวดที่ 4
ครับ
อืม
เอาไปคูณด้วยใบอนุญาตใน
ฮะ
ครับ
ส่วนที่ไม่ได้รับไม่ได้ใช้งานอีกประมาณ10ปี
ครับ
อืม
แล้วก็มาหารใบอนุญาตทั้งหมด15ปีอะค่ะ
อื
ครับ
ให้แต่ละรายที่คืนเนี่ยไปคำนวณ
ม
ไปคำนวณมาแล้วก็ว่าจะตรงกับที่กสทชคำนวณหรือเปล่าต้องมาดูอีกทีภายใน60วัน
อืม อืมอืม
เท่าที่กำหนดนะคะ
ก็รอเย็นนี้4
แล้วก็
โมงเย็น
ใช่ใช่
ฮะ
อ๋อคือสรุปว่าช่องเนี่ยช่องไหนจะคืนก็คำนวณมาเสร็จแล้วพอยื่นมาเสร็จแล้วเดี๋ยวกสทชไปคำนวณว่าตรงกันไหมแต่ว่าเอาของกสทชเป็นหลักถูกไหมฮะ
วันนี้ ใช่ใช่
ครับ
ใช่ค่ะก็ไปคำนวณมาแต่ก็ใช้สูตรเดียวกันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่มันคลาดเคลื่อนนะคะ
อืม โอเค
ทางนั้นเดี๋ยวก็ต้องจับตาดูว่า4 โมงเย็นนี่ใครคืนบ้าง
ในหลักในเงินในกำไร
ฮะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณยานะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือผมไปนั่งดูพี่ชายตอนช่วงเช้าก็มีรายการทีวีเขาบอกว่ามันมีหลายช่องที่จะคืนมากก็ประมาณ
ครับ ครับ อืม
5-6 ช่อง
อืม
เขาบอกช่องเด็กจะมีช่องเด็กช่องเด็กก็คือช่องรายการเด็กพวกช่องเยาวชนอะไรพวกเนี้ย
ใช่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 เขาบอกตั้งแต่แรกแล้วสองช่อง่
เขาบอกช องพวกนี้จะได้คืนเขาก็จะไปคำนวณแล้วประมาณสัก200กว่าล้าน
3 กับ 9ที่มีช่องเด็กอ๋ออืม
แล้วก็จะเป็นถ้าเกิดเป็นช่องของข่าวเนี่ยนะ
ครับ
อย่างของสปริงนิวนี่ถือเป็นช่องข่าวนะพี่ชายเขาได้ประมาณอย่างที่บอกกัน900กว่าล้านบาทเขาบอกช่องข่าวนี่จะได้ประมาณเนี่ย700ถึง 900แล้วถ้าเป็นช่อง
ใช่ อืม อืม
HD เนี่ย HD เนี่ยก็คือช่อง
อืม อืม
High Def อ่ะแบบคมชัดจำแจ๋วเนี่ยเขาบอก
ครับ อืมอืม
1,100 ถึง 1,500 เขาบอกว่านอกจากเงื่อนไขของไอ้สัญญาสัมปทานที่เหลือแล้วเนี่ยเขาดูอะไรเขาดูจากผลประกอบการ
อืม ครับ ขาดทุนมากขนาดไหน
คุณขาดทุนไหมขาดทุนมากขาดทุนน้อย
ต้องขาดทุนแหละกำไรไม่คืนหรอกอ่า
แต่ปัญหาคือว่าหลักๆเลยที่เขาอนุญาตให้คืนช่องเพราะว่าหลายช่องไปไม่ไหว โฆษณาพี่ชายลองนึกโฆษณาเค้กมีอยู่ก้อนนี้หรืออาจจะเป็นเค้กก้อนใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแต่ช่องมันเพิ่มแล้วมันแย่งกัน
นี่คือสภาพขาดทุนใช่ ช่องเพิ่ม อืม
คราวนี้เขาบอกว่าเพื่อจะให้อะไรเพื่อใช้ช่องมันเหลือน้อยลงและการแข่งขันมันจะได้มีคือแข่งขันกันได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
ไม่ใช่โอ้โหเฉลี่ยมี20กว่าช่องแล้วไปสู้กันตายอย่างนี้ตายพอดี
ก็เดี๋ยวดูตอนเย็นนี้ว่าจะนั่นไง
นะผมว่าเดี๋ยวลองดูผมว่าน่าจะมี
อ่า
ช่องที่มีหลายๆช่องอาจจะต้องคืนกันบ้างแหละ
อ่าเดี๋ยวรอดูเลยเย็นนี้นะฮะ
นะครับผมโอเค